อะไรเงี้ยจนจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันจะจบกันยังไงอ่ะแม้มันมันก็ยัง คือ คือที่หลาย ๆ คนเป็นห่วงว่าหยิ่นวอร์จะยังอยู่ด้วยกันไหมยังอะไรโอ้โหคุณไม่ต้องเป็นห่วงครับคือถึงแม้ว่าไม่อยู่จนหัวล้านผมก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะฮะ
ใช่ครับ
ให้ทุกคนช่วยกันโบกไม้โบกมือทำให้ตัวเองเด่นที่สุดได้ไหมฮะ เพื่อวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเปิดดูรูปเก่าๆวันนี้
ฮะ
ผมกับคุณจะเหมือนพ่อแม่เราได้นั่งอยู่ตรงนั้นนะ นั่ง จน
คุณหมายถึง วินดีเซล
โอ้ ใช่ครับจนเราที่โตแล้วเราก็มานั่งดูอะไรแบบนี้คือ
โทเรโต เขาแบบ เขาฮอลลีวูดแล้วครับพ่อผม
ครับผมมาถ่ายรูปกันดีกว่า
มาถ่ายรูปด้วยครับอย่าลืมนะครับชูมือด้วยนะ
ฝั่งนู้นไม่น้อยหน้านะ
ป้ากับแม่ด้วยเจ๊กันน้องพอทุกอย่างเจ๊มาชูหมดเลย
จูมือ มา
มา
S
พี่ใจย่ามาแม่ ตอนนั้นใครอีกอ่ะมาทั้งหมด เช็คยัง
มีมีมีชั้นมีชั้นบนด้วยฮะ
โอเค ซาวเอ็นด้วยฮะซาว
สาวสาวเอ็นฮะ
ซาวเอ็นด้วยฮะแล้วก็ช่างกล้องวิดีโอที่ไลฟ์เราอยู่ด้วยฮะ
ได้ครับ ข้างข้างล่างเริ่มถอยแล้วนะฮะเมื่อย <laughs> มา
มาฮะ
ครับผม
อีกสิบปีกูก็เกือบสี่สิบแล้ว
ก็ เฮ้ยก็รอหน่อยมันอาจจะโอ้ยเรื่องสนุกมีเยอะ
ว่าจะหัวล้าน ว่าจะหัวล้าน
ด้วยกัน
กี่ปีหยิ่นวอร์ก็แบบยังอยู่ตลอดไป
ตลอดการ
ตลอดกาล
ตลอดไป
ตลอดไปแล้วก็กี่เอาเอาเอาทุกปีเลยไหมรางวัลนี้
ได้ครับจนหัวล้านนะเราก็
ก็มาอย่างนี้
ขอบคุณรางวัลอ๋อดูอะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ย
ใครวะประมาณนี้
อยู่ไปคนแก่จนเฒ่า
ครับ